ไปคนละเรื่องเลยพี่ ใช่พี่ คือผมทำมาตอนแรกคือเขา ใส่บูทให้ประมาณ35
แล้วมันก็วิ่งไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมสวัสดีครับผมหนุ่ยจูนเนอร์ครับวันนี้เราส่งงานกับ isuzu 1.9 DDI Blue Power ปี 2018 นะครับคันนี้แก้งานที่อื่นนะครับก่อนมาบูท35 วิ่งไม่ได้เลย หลังปรับจูนให้ บูทแค่ 32 จัดไป สวัสดีครับผมหนุ่ยจูนเนอร์ครับเอามาดูครับ 1.9
ราคาสูงครับ
ใช่ครับ มีแปลงกระป๋องเกตนะครับแก้งานกระป๋องเกตด้วยแล้วก็แก้งานรีแมปที่อื่นด้วยมาดูครับคันนี้จะวิ่งเป็นไง มิดเลย มิดเลย สับเกียร์ไม่ต้องยกคันเร่ง โอ้เปลี่ยนเกียร์เร็วเกิน มันดีกว่าเดิมไหม
ดีกว่าเดิมครับ
ของเดิมควันท่วมเลยมั้งเนี่ย
ใช่พี่ควันมันจะม้วนอยู่
ม้วน
ไอ้อยู่ท้าย
รถไม่เดินไม่ดึง
ใช่อยู่ท้ายกระบะเลยอ่ะพี่
สุดท้ายกระบะ
เอาแต่คันเร่งเบาๆอย่างเงี้ยควันมันจะม้วนอยู่ท้ายกระบะมันไม่พุ่งออกอ่ะ
รถมันไม่ดึงด้วย มันกว่าจะดึงรอบสูงจริงใช่ไหม
รอบอยู่ประมาณเกือบจะเข้า3,000 แล้ว
แล้วดูนี้แตะเบาๆบูทติดแล้วนะลองค่อยๆเร่งเงี้ยเนี่ยบูทติดแล้ว คนละเรื่องใช่ไหม
ใช่ แต่อันเนี้ยมันเหยียบ ไปแรงไม่ได้หรอกเพราะว่าข้างหลังล้อหลังผมมัน
ร่อนเนาะ มันร่อนมากเลย
เติมใช่เติมลมไปมากไปหน่อย
รถเราบรรทุกหนักใช่ไหม
เพราะว่ามันรถบรรทุก
อ๋อนี่ใช่ไหมที่เราบอกว่าพี่รถ ผมจะแก้งานรถผมมันบรรทุกหนักประมาณตันกว่าๆคันนี้ใช่ไหม
ใช่คันนี้แหละพี่
อ๋อ แล้วคือผมก็เข้าใจนะถ้าอาการนั้นเก่าผมดูจากไฟล์ดูจากเนี้ยคือแม่ง ขนของเหนื่อยอะ เร่งควันกบอยู่นั่นแหละ
ใช่พี่
คือจะขึ้นเนินคือโอ้โหเครียดเลยต้องเล่นรอบสูงยังกับรถใส่โบใหญ่
จะขึ้น เนิน ต้องใส่เกียร์ลงเหมือนรถหนักเหมือนรถเราใส่ของ3 ตัน
แล้วคันเร่งตอนนี้โอเคกว่าเดิมไหมฮะ
โอเคพี่เบามากเลย
เบาเบากว่านะ
ครับ
เด้าไหมมีกระเด้ามีกระตุกไหม ลองดู มีไหม
ปุ๊บ ดีกว่าเดิมพี่ไม่มี
เยอะใช่ไหมโอเคยูเทิร์นเนี่ย
ครับ พอเรากดคันเร่งปุ๊บคือรอบมา
อืม
แต่นี่ไออันเก่าอ่ะมันต้อง2,500ถึง3,000
อ่า
รถมันถึงจะพุ่งไปเหมือนแบบเราเหยียบตกเราเหยียบคันเร่งลงไปแล้ว
พุ่ง มันไม่ไปมันจมควัน
คือ รถมันไม่ไปมันจม
อ่าอ่าอ่า
พอเราดีดคันเร่งขึ้นรถถึงพุ่งไปอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ
อาการมันเป็นแบบนั้นนะ
เซ็งเลยเนี่ย
ใช่พี่ แต่นี่แต่คันเร่งคือมาเลยอ่ะ
ตามตีนอะ
อย่างนี้ค่อยขับมัน
<laughs> แบบนี้เขาถึงเรียกว่ารถใช่ไหม <laughs> แบบนั้นแม่งเครียด
<laughs> ใช่อยู่พี่
ขับยากอะผมเข้าใจความรู้สึกนะ
ขับแบบนั้น
รถขนของอ่ะเออ
คือจังหวะเวลาเราจะแซงจะอะไรจะออก
ครับ
ขวาอย่างเงี้ยมันไปไม่ได้อะพี่
แต่จะวิ่งต่ำๆอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้พี่
ควันจะม้วนอย่างเดียวเลย
ใช่ แต่คันเร่งอย่างนี้ควันจะม้วนอยู่
อืม
ท้ายแล้ว
อืม สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Speed Remap ไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ Facebook ส่วนตัวหนุ่ยเว้ยเฮ้ยครับ อย่าลืมกดเป็นเพื่อนกดติดตามด้วยนะ